ร่องรอยเล็บมือน้องนางยังฝังอยู่บนต้นแขน เป็นดังรอยจารึก น้ำหมึกก็คือเล็บแบนแบน จากคนที่เคยเป็นแฟน หยิกต้นแขนไว้แทนหัวใจ ฝากรอยแล้วเธอก็ลา สัญญาว่าจะไม่ไปไกล สักวันจะย้อนมาร่วมใจ พี่รอหายเจ้าไปไม่มา
สวัสดีครับคลิปนี้ก็อยู่บ้านม่วงปูครับตำบลโนนงามครับอำเภอปทุมราชวงศาครับจังหวัดอำนาจเจริญเนาะครับเนาะพี่น้องเห็นด้านหน้าครับ ก็เป็นแปลงข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของน้องเพิ่นนะครับ ซึ่ง ทุกท่านที่เลี้ยงสัตว์บ่ว่าสิเป็นชนิดต่างๆเนาะครับ ก็ควรจะต้องเตรียมความพร้อมด้านอาหารไว้เพิ่นนะครับ เมื่อเวลาหน้าแล้งมาถึง หรือว่าฤดูฝนเฮาเฮ็ดจังซี่นะครับ สัตว์เลี้ยงของเฮานะครับบ่ว่าสิเป็นชนิดต่างๆ ก็จะบ่ขาดแคลนอาหารนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับคือการถนอมอาหารจากหญ้าพวกนี้นะครับ นอกจากจะให้กินสดแล้วนะครับ อยู่ฟาร์มบางนี้เพิ่นก็ยัง เฮ็ดหญ้าหมักขึ้นมานะครับ เพื่อถนอมอาหารไว้ให้สัตว์ได้กินทุกฤดูนะครับเนาะไปพบกับน้องเลยครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ผมกะยุทธเด้อครับ ยุทธ รุ่งเจริญฟาร์ม
น้องยุทธรุ่งเจริญฟาร์มเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็สิ
กะที่ตั้งอยู่ บ้านม่วงโป้หมู่1ตำบลโนนงาม อำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญนี่แหละครับผม
ครับผม
ครับผมพื้นที่ บ่ไกลบ่ไกลหรอกครับ
แปลงด้านหน้าที่เห็นนี่เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์โดยตรงเนาะครับเนาะ
ครับผมข้าวโพดเลี้ยงสัตว์โดยตรงครับ นี่คือหันเว้าไปแล้วก็ปลูกแล้งเนาะครับเนาะมันก็เลยเป็นแบบจังซี่
โอ้
<laughs> ครับผมนี่ก็ปลูกแล้งครับนี่มันก็เลยเป็นแบบจังซี่
โอ้
ลักษณะของมัน
ก็ยังออกมาประมาณนี้เนาะพี่น้องระบบน้ำหยังเฮาบ่ได้เตรียมเลยเนาะ
<laughs> ครับ ครับบ่ได้เตรียมระบบน้ำครับพวกนี้
อ๋อดีครับดี
มันก็โอเคอยู่ครับก็คือเพื่อนี่ พอดีช่วงมันหันมีฝนมาหน่อยหนึง <laughs> มันก็เขียว
ก็ได้ชุ่มชื่นขึ้นมาเนี่ยเนาะ
งามครับ ชุ่มชื่นขึ้นมา
มื้อนี้น้องยุดเสียดหญ้ามักเนาะให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ
ครับอันนี้ก็เฮ็ดหญ้าหมักข้าวโพดหมักครับถนอมอาหารไว้
ข้าวโพดมัก ครับ
แต่ว่าสูตรนี้ผมสูตรตั้งขึ้นมาเองครับเฮ็ดขึ้นมาเอง
โอ้ ครับ
ครับผม สูตรของผม
สูตรนี้ใส่ได้เทิงหญ้าเทิงข้าวโพดเป็นบ่ครับสูตรที่เฮาจะเฮ็ดเนาะ
แม่นครับสูตรนี้ได้เบิดครับพวกหญ้าพวกกฐินหมักหยังได้เบิดครับ ถนอมอาหารกินง่ายๆไวรวดเร็วครับใช้เวลาก็3 มื้อ ถึง7 มื้อครับผม
ครับ
ตัวนี้บ่ต้องยุ่งยาก
ต่อไปก็ให้น้องเพิ่นตัดก่อนเนาะส่วนผสมต่างๆเฮายังไปเบิ่ง
เดิน ครับจังไปเบิ่งอยู่
ด้านในครับผม
ที่หมาครับเดี๋ยวจะแนะนำให้
น้องตัดไปเรื่อยๆก่อนครับผม
ครับผมครับ ที่จริงผมก็ให้ยายล่ะครับตัดเฮ็ด
อืมครับผม
ผมก็สิมาเฮ็ดยามมื้อแลงจั่งซี้นะครับเลิกงานมาอันนี้มันก็
อ่า
อาชีพเสริมของผม
เออ
ครับ
เขาก็ทำงานประจำอยู่เนาะครับเนาะ
ครับผมก็
ตัวนี้ก็มาเลี้ยงแพะเสริมเข้าไปแน่
ครับแม่นครับ
อยู่นี่เพิ่นบ่ได้มีระบบน้ำนะพี่น้องเพิ่นปลูกช่ว
ครับแม่นช่วงแล้งครับ
งแล้งครับแต่ว่าก็ยังออกมาประมาณนี้อยู่เนาะครับเนาะก็ถือว่า ใช้ได้อยู่ครับ ความอุดมสมบูรณ์ยังใช้ได้อยู่นะครับเนาะ
แม่นครับ
อืม
คุณเฮาก็บ่ได้ใส่หยังหลายครับนี่ละธรรมชาติของเฮาขี้แพะของเฮาครับผม
อืม
ฝุ่นปุ๋ยนี่ละ
ใส่ขี้แพะเนาะครับเนาะมา
ขี้แพะของเฮา
ในการ บำรุงรักษาเพิ่น
แม่นครับ
ต้นเพิ่นนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์อย่างดีเนาะ
ครับ
พื้นที่หมองที่น้องยุทธเจียวอยู่แต่ก่อนเฮ็ดหยังครับพื้นที่หมอง
ปลูกข้าวครับ เดี๋ยวก็เกี่ยวออกแล้ว
อืม
เอามาเฮ็ดหมักใส่ถังไว้แล้วผมก็ปลูกข้าวครับพื้นที่อยู่นี่
โอ้
พื้นที่อยู่นี่ก็3 ไร่ 4 ไร่นี่แหละครับ ครับผม <laughs>
เรียกว่าพื้นที่หมองนี้ใช้ประโยชน์ได้ทุกทางเลยเนาะ
แม่นครับแม่น
เอาครับให้น้องเพิ่นตัดเรื่อยๆครับเดี๋ยวยังไปตามสูตรด้านในเนาะมีส่วนผสมหยังไงจังตามครับผม
ครับ ครับผมครับ ครับผมครับผมครับ
เอานำมาถึงสถานที่ที่ สาธิตที่พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะอุปกรณ์ที่เห็นนี่ครับก็เหมาะสำหรับคนที่ไฟฟ้าเขาบ่ถึงน้องยุทธเนาะนั่นก็คือเครื่องสับหญ้าน้องยุทธเนาะ
ครับผม
สำหรับผู้ที่มีไฟฟ้านะครับมันก็จะมีไดด้านล่างแม่นบ่ครับผม
ครับด้านล่างนี่ครับ
อ๋อครับครับผม
ไดอยู่นี่ครับได
แล้วก็ลาก บอรี่เพิ่น
ครับผม
ในระบบการทำงานเนาะ
ครับผม
แต่ว่าเมื่อพี่น้อง บ่มีไฟฟ้า
ป้า
อยู่ไฮ่อยู่นาก็ใช้ตัวนี้
ครับ
ได้เนาะในการ
ครับผมได้
ทำงานของเพิ่นในระบบการทำงานของเพิ่นนะครับพี่น้องก็เห็นมองเห็นภาพประมาณนี้เนาะครับเนาะต่อไปน้องยุทธก็จะได้ซับหญ้าเนาะครับเนาะแล้วก็ทำการหมักให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม ผมบิดต่อไปก็จะทำการบดแล้วพี่น้องครับผมก่อนจะนำมาหมักเนาะครับเนาะ
เสียงดังเนี่ยครับ
ครับผม ที่นี่ก็สิได้เบิ่งแล้วครับสูตรต่อไปเป็นสูตรการหมักให้แพะเพิ่นอยู่นี่นะครับเนาะ สูตรต่างๆแล้วก็สัดส่วนต่างๆครับแบบบ้านๆแบบง่ายๆเนาะครับเนาะพี่น้องที่ ใส่อุปกรณ์ผมเบิ่งแล้วก็บ่ยุ่งยากนะครับสามารถทำตามได้ง่ายเอาเป็นถังก่อนน้องยุทธถังนี่ถังจักลิตรครับผม
นี่ ถังนี้ก็คือถังหมักเขาเนาะครับเนาะ
ครับ
หมักหญ้าหมักมันหมักนี่แหละครับ
ครับ
ข้าวโพดเฮา นี่มันเป็นถัง100 ลิตร
100 ลิตรนะครับ
100ลิตร
ครับผม พี่น้องเห็นแล้ว100 ลิตร
ครับถังเขียวฝาจังสีมันจะมีถัง200กับถัง100 ลิตรเด้อครับเด้อ
ครับผม
ครับสีเดียวกัน
ต่อไป100 ลิตรหญ้าประมาณเท่าไหร่ต่อถังครับผมหญ้าเฮา
หญ้านี่ประมาณ60 ถึง 70 โลครับ
ประมาณนี้เนาะครับเนาะ
แม่นครับประมาณนี้นะครับนะก็คือแบบผู้มักก็บ่ได้สร้างจังซี่เนาะ
ถ้าคร่าวๆประมาณนี้เนาะ
คร่าวๆประมาณนี้ครับ
ถ้าเป็นสอบปุ๋ยบ้านเฮาประมาณจักสอบครับผม
อยู่ประมาณ3 ถึง 4 สอบครับผมสอบปุ๋ย
ต่อถัง 100 ลิตร
แม่นครับต่อถัง100 ลิตรนี่ครับ
ต่อไปมาเบิ่งส่วนผสมที่ใส่เอาเป็นทีละอย่างนะครับเอาทีละอย่างก่อนเอาอย่างใดก่อนก็ได้ครับน้องแนะนำก่อนเลยครับ
ครับ ครับ ผสมคือ นี่นะครับเนาะน้ำเปล่า
ครับ
น้ำเปล่า10 ลิตร
10 ลิตรครับ
ครับ กากน้ำตาลนี่ครับกากน้ำตาล
ครับ ครับ
นี่ครับกากน้ำตาล เกลือ
ครับ
นี่ครับ นี่ละสำคัญแค่นี้ครับก็คือแบบว่าสูตรอาหารนี่คือผมเฮ็ดเอง ครับ
ครับ
เฮ็ดเองที่มักนี่เฮ็ดเองก็คือใส่เวลาแค่ อาทิตย์หนึ่ง
ครับ
เอาง่ายครับ7 มื้อครับผมใส่
ครับเกลือใส่ประมาณเท่าไหร่ครับน้องยุทธครับ
เกลือนี่ประมาณ2 กำมือ
ครับผม น้ำนี่10 ลิตรเนาะ
น้ำ10 ลิตร
ครับ
นี่ครับเกลือ10 ลิตรถังลิตรนะครับ
10 ลิตร กากน้ำตาล
กากน้ำตาลนี่ ประมาณนั้น ก็ได้ละถ้วยนี่แหละครับ
ครับ
ถ้วยแกงหน่อยเฮา
1 ถ้วยบ่ครับ
ครับ1 ถ้วย
ของหวานบ้านเฮาเลยครับถ้วยแก้วเนาะง่ายๆครับผม
ครับผม แม่นถ้วยแก้วถ้วยของหวานบ้านเฮา
ทวนอีกรอบเนาะครับเกลือประมาณ2 กำมือนะครับพอเพิ่นใส่แบบบ้านๆเนาะครับเนาะ
ครับแม่นใส่แบบบ้าน
กากน้ำตาลอยู่ที่ประมาณ1 ถ้วยของหวานเนาะครับเนาะ
ครับผม มีกากน้ำตาล
ต่อน้ำ10 ลิตร
ครับผม
ต่อไปส่วนผสมต่างๆเฮ็ดจังไดครับผมเฮ็ดให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเลยครับบัดต่อไปเนาะครับเนาะเสร็จขั้นตอนนี้แล้วครับผม
นะครับ เราก็สิเริ่มใส่หญ้าเนาะ
ครับ
เริ่มผสมก่อนแม่น่ะ ผสมน้ำนี่ครับเกลือลงไป ครับนี่เกลือลงไป
เกลือที่เตรียมไว้ลงไปเนาะครับเนาะ
ครับผม กากน้ำตาลเขาก็ใส่ลงไปแล้วกากน้ำตาล
โอ้น้องใส่แล้วนะครับเด้อเพิ่นใส่แล้วครับผม
ใส่แล้วครับผม บัดกระน้ำครับ
น้ำที่เตรียมไว้10 ลิตรเนาะครับเนาะ
น้ำ10 ลิตร
ครับ
ต่อบัว10 ลิตรนั่นแหละครับบัวมันจะมี10
ครับผม
ลิตรอยู่
บัวนี่เป็นบัว10 ลิตรเนาะครับเนาะ
แม่นครับบัวนี่เป็นบัว10 ลิตร ใส่ลงไปนะครับประมาณพอดี
ครับผมมันจะเต็มพอดีนะครับเนาะ
ครับมันจะเต็มพอดีเราบ่ต้องไปตวงหยังอีกเราต้องไปแบ่งไปเครื่อง
ครับผม
ครับ บาดเท่ากับ หาอุปกรณ์คนนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับผม
คน
ต่อไปก็คนให้เข้ากันแม่นบ่ครับผม
คนให้มันแตกเลยครับ
ให้มันแตกเนาะครับเนาะ
มันครับให้เกลือกับกากน้ำตาลเข้ากัน ครับผม เกลือกับกากน้ำตาลเข้ากัน คนไปเรื่อยๆครับ ที่จริงต้องมีคนคนถ่า
<laughs> เอาจุนละลายเข้ากันนะครับเนาะ
ครับผม ละลายเข้ากันแล้วมาบานถ้ามาเตรียมยาได้ครับ
ครับผม
ครับผม
ครับ
เตรียมยาเนาะ
ครับ
ใส่เลยฮะ นี่จะเขียน นี่
ต่อไปก็คือ
บรรจุยานะครับบ่ต้องไปหอบแต่ละหน่อยหรือใส่ตะกร้าครับผม
ครับ กวดเขาเลย
ครับทางเลยง่ายๆคือเฮามันบ่มีเครื่องอัดคือเขา
ครับ
คือหม่องเฮ็ดอาหารใหญ่ๆเขา นะครับ ปึ๊บยัดเข้าไป ยัดเข้าไปแล้ว กาเฮากาปริมาณเอาว่ามันได้เครื่องถังแล้ว
ครับผม
ครับ ก็มา เหยียบลงครับ เขาจะมาเหยียบลงเขาใส่แห้งนี่แหละครับมันบ่แม่นบ่เหมือนหม่องบ่มีไฟฟ้ามอเตอร์เขาเนาะ
ขั้นตอนนี้คือการไล่ลมออกแม่นบ่ครับผม
ครับแม่นๆครับไล่อากาศออกก่อน
ไล่อากาศออกเนาะ
นี่เครื่องหนึ่งปั๊บ
ครับ
นี่ครับ บาดเฮาก็สิมาเอาเกลือ เกลือกำหนึ่งครับ
ครับ
กำเดียวนะครับเด้อ รอบแรกกำเดียวก่อนครับนี่
ทวนนี่คือยัดลงไปกึ่งหนึ่ง
ครับ
ยำลงให้แน่นให้อากาศเพิ่นออก
ครับ แม่นให้อากาศมันออกมา
แล้วก็โรยเกลือลงไป
ครับโรยเกลือ
ประมาณกำหนึ่ง
ครับกำมือเฮานี่ละ มือใหญ่มือน้อยก็กำไป
ครับผมครับผม
นี่ล่ะบาดนี้ต่อไปเฮาก็ กากน้ำตาลที่เฮาสมไปแล้ว
ครับผม
นี่ครับ สมไปแล้วเฮาก็โรย โรยโรยอ่อนๆครับ
ครับผม
นี่ครับ10 ลิตรมันจะใส่อยู่ประมาณ2 ถัง2 ถังตัวนี้
ครับ
หรือ3 ถังได้ครับ
ครับ
แล้วแต่ปริมาณ
เขาก็เก็บไว้ได้อีกแม่นบ่ถ้ามันเหลือ
แม่นครับส่วนมากมันบ่เหลือครับ
พอเอ้ยสาธิตให้เบิ่ง มื้อนี้เพิ่นก็เฮ็ดหลายถังอยู่เนาะแต่ว่าสาธิตให้เบิ่งถังหนึง
แม่นครับ
นี่คือขั้นตอนแรกคือได้ประมาณครึ่งถังแล้ว อันหลักๆคือการไล่อากาศออกให้มันได้แม่นบ่ครับเนาะ
ครับ
มันจะบ่เสียเนาะ
จังจะบ่เสีย นั่นแหละ บาดเฮาก็จังหอบเอาบัดนี้ มันสินอนบ่ได้เพราะว่ามันเกลือน้ำมันสิออกมานะครับ
ครับผม
อากาศมันสิเข้า ใส่มือบาด
อ้าวเกษตรกรผู้ใดบ่มีเครื่องมือก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ
ประมาณนี้นะครับ
อยู่กับจำนวนแพะเฮานะครับ
จำนวนแพะจำนวน งัวเฮา
บาดนี้เฮาก็ยังไปเสริมอย่างอื่นเอาเนาะ
ครับแม่น
ไปผสมกับพวกไอ้ หัวอาหารหรือจะเป็นลำข้าวจังซี่ก็ได้เนาะครับผม
ลำข้าว คือสรุปแล้วมันก็ กินได้ทุกอย่างนะครับ แต่เรามีวัตถุดิบ
เฮาให้สดนี่ก็ได้อยู่คือกัน
ได้คือกันครับ
แต่ว่านี่มันเป็นการถนอมบ่ครับหรือจังได
ครับอันนี้ถนอมอาหารครับ คือถนอมอาหารเอาไว้ ให้มันได้กินหลายมื้อครับ
ครับ
คือช่วงเวลากำหนดเฮาคือ นี่ หาถังนี่มันก็สิได้อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง หาถัง
เพราะว่าเขาก็บ่ได้ตัดคู่มือถ้าเฮามักไว้จังซี่เนาะครับเนาะ
แม่นครับเฮาบ่ได้ตัดคู่มือ
ต่อมาเขาก็ เปิดถัง
ครับแม่น
ให้เพิ่นกินไปเลยครับผมต่อเลยครับผมต่อเลย
ครับผม นะ ต้องคมเอาครับ เราบ่ต้องไปเหยียบลงบาดนี่
ครับ
เพราะว่าอากาศข้างใต้มัน
ก็เฮ็ดตามขั้นตอนน้องเพิ่นนี่เด้อครับเด้อ
ครับผม
ประมาณนั้นล่ะครับน้องก็ลองทดลองเบิ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
หนึ่งแล้วก็ลดต้นทุนดีๆเนาะครับเนาะถ้าเฮาจัดการจังซี่ครับ
แม่นครับลดต้นทุนเฮา แพะเฮากับพี่คือกันงัวกับพี่คือกันครับ
ครับได้เบิด
เดี๋ยวผมสิไป เฮ็ดหมักนี่แล้วก็สิไปเฮ็ดแบบว่า สูตรอาหารที่เฮ็ดใส่นั่นนะพี่ได้คือกัน
ครับ
งัวแพะเฮา นี่ครับ ถังหนึ่งพอดีครับปริมาณครับ เดี๋ยวมาเนาะ ข้าวโพดสิมาตัดมัน
หน้าแล้งหน้าฝนนี่เหมาะเนาะครับเนาะ
ครับผม
หรือจะเป็นผู้เลี้ยงอยู่บ่แม่นหน้าแล้งหน้าฝนแต่เฮ็ดจังซี่ก็ทั้ง
แม่นครับก็เฮ็ดจังซี่ก็ดี
หนึ่งละทุนเวลาเนาะครับเนาะเพอน้องเพิ่นก็เฮ็ดงานประจำอยู่ครับ
ครับ แม่นครับ
เฮามักไว้ซี่ก็เฮาบ่ได้ตัดคู่มือเฮาก็เปิดให้เพิ่นสมกับหาอื่นให้ไปเลยนะครับเนาะเอาขั้นตอนที่2ครับขั้นตอนแรกก็คือเห็นไปแล้วนะครับเนาะขั้นตอนที่2ครับผม
ครับ บัดเฮาก็ใส่กากน้ำตาลนี่ครับ
ครับ
ใส่เข้าไป
กากน้ำตาลนี่คือที่เฮ็ดไว้นี่เป็นไอ้บัวนี่บัว10 ลิตรแม่นบ่ครับผม
ครับบัว10 ลิตรครับบัว
ถ้าที่น้องใส่รถอยู่นะครับเนาะมันเป็นบัว10 ลิตรนะครับเนาะหนึ่งถังเฮาใส่ประมาณจักลิตรครับผม
หนึ่งถังใส่ประมาณถังละ5 ลิตรครับถัง100 ลิตรนี่แหละครับ
ครับ
ถังอาหาร100 ลิตรต่อกากน้ำตาล 5 ลิตร
ที่ กับส่วนผสมต่างๆที่อยู่ในหั่น
แม่นครับกับส่วนผสมนี้
แสดงว่าแบ่งครึ่งเลย
ครับแบ่งเครื่องเลย
บ่ต้องยากครับผมโอเคครับชัดเจนขั้นตอนนี้ครับผม
ครับบ่ต้องยุ่งยากครับผม แบ่งเครื่องใส่
ได้2ถังนะครับพี่น้องเด้อ
บานี้สุดท้ายนะครับเด้อเกลือกำสุดท้ายครับอันนี้กำมือเฮานี่แหละ
ครับครับผม ครับ
โรยหน้าไว้ครับ เป็นหยังคือโรยหน้าบ่
ครับ
หนึ่ง เกลือนี่ป้องกันเชื้อราได้ดีที่สุด ครับ เกลือนี่
คุณสมบัติของเพิ่นเนาะครับเนาะ
แม่นครับคุณสมบัติของเพิ่นนี่ป้องกันเชื้อรา
เชื้อราเข้าใจง่ายคือว่าสิ่งที่เช็ดในเพิ่นเสียเนาะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นนี่เวลาเฮาหมักได้แล้วเนาะ
ครับ
อันนี้ผมจะเปิดให้เบิ่ง นี่ได้3 มื้อนี่ครับมันจะเป็นสีนี่
ครับ3 มื้อสีนี้
อาทิตย์หนึ่ง นี่ครับ มันจะสีเข้มลงมาครับนี่
ครับ
นี่ครับ
อยู่ที่ปริมาณจำนวนมือ
ครับผม
จะอ่อนจะเข้มลดหย่อนลงนะครับเนาะ
แม่นครับนี่ละ
ครับผม โอเคครับ
ครับ
ต่อไปขั้นตอนนี้ก็สำคัญเพื่อนครับขั้นตอนต่อไปเนาะครับเนาะ ที่ให้เพิ่นคงคุณภาพไว้เนาะครับเนาะ
แม่นเดี๋ยวปิดฝาครับมัน
นี่คือ เสร็จเลยเนาะครับเนาะ
ครับเสร็จแล้วครับ
ปิดฝา
ล็อก
เอาเมื่อเสร็จขั้นตอนทุกอย่างที่น้องบอกนะครับกับปิดฝาไปซ้ำเหมือนบอกครับผม
ฝาครับผมปิดฝาไปเลยทิมไว้
ครับ ครับผม
ตามระยะที่เราจะใส่นี่แหละครับ7 มื้อครับนี่ตัวนี้ ประมาณ7 มื้อ
เปิดกินได้เลย
ครับผมใส่ได้เลยเราบ่ต้องไปรอแบบเป็นเดือน2
ครับ
เดือนคือเขา ครับผม
เหตุผลที่บ่รอคือว่า เขาก็ต้องให้เพิ่นกินคู่เหมือนเบิดมันเบิดไปน้ำอยู่แล้วนะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
บ่ต้องรอนานนะครับ
ครับผมนี่แหละ
ครับผมเอาเพื่อพี่น้องอยู่ใกล้แถวนี้เนาะ
ครับผม
อันนี้เป็นท่อนยาหยังครับผมนี่
ท่อนอันนี้ท่อนหญ้านี่เปียครับ
เนเปียปากช่อง
นี่เปียปากช่องนะครับนี่
อยู่นี่มีจำหน่ายเนาะครับเนาะ
ครับอยู่นี่มีจำหน่าย
ท่อนพันเขาขายเท่าไหร่ครับผม
ท่อนพันนี่เขาขายท่อนละนี่ครับขอหนึ่งนี่ครับ ขอหนึ่งหรือสองขอนี่ครับเขาสิขายขอละบาท
ครับผมเมื่อเขาหมักได้ที่ประมาณ7 วันเนาะน้องยุทธเนาะเขาก็นำมาผสมหยังต่างๆเดี๋ยวสิน้องเพิ่นผสมให้เบิ่งครับเอาเริ่มเลยครับผม
นี่ครับ
อันนี้เป็นหญ้านะครับเด้อบาทครับ
บาทหญ้าครับ
หญ้าหมักครับผมหญ้าหมักข้าวโพดหมักแน่นี่แหละครับร่วมกัน
ครับ ได้7 มื้อแล้วครับนี่ได้
7 มือครับ
7 มื้อ
เทลงครับ
นี่เยอะมากเลย
ครับ ปริมาณหนึ่งคุเนาะครับเนาะหนึ่งคุ
ครับผม คูหนึ่งครับ10 ลิตร
ครับ10 ลิตรนะครับ ตามด้วยห้ำนะครับผม
ห้ำก่อน
สองถ้วย
ห้ำสองครับ2 ถ้วยแกงนะครับผม
เกลือ
เกลือ เล็กน้อยประมาณ กำมือนะครับ
กำมือหนึ่ง
ครับผม
ยังไม่ใส่เกลือก็ได้ใส่ให้มันเห็น
นี่ครับน้ำกากน้ำตาลที่ผสมไปแล้ว
ครับ
ครับผม ตอนนั้นมีน้ำอยู่แล้วผมก็เลยบ่ได้ผสม
การน้ำตาลอีกขันผู้มีก็โรยหรือบ่มีก็บ่โรย
แม่นครับ แต่เกลือโรยกับน้ำครับผมแม่น
ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะอ๋อครับผม
เป็นอย่างนี้ หัวอาหารคือเก่าครับ
ครับ
ถ้วยหนึ่ง
ถ้วยหนึ่งนะครับเนาะ
หัวอาหารงัวเฮา27ก็ได้
ครับ
982ก็ได้
ครับ
ผสมพอได้กินมันได้กินนะ
ครับผม
แล้วก็คน
คนเลยครับ ขยุ้มเข้ากันนะครับเนาะ
เข้ากันเลย ที่จริงอันผสมเทิงห้ำเทิงมันเทิงหญ้ามันสิได้หลายนะครับ
ก็แล้วแต่พี่น้องสิเอามันนี่ที่พี่น้องเห็นนี่สิเอามันลงน้ำก็ได้เนาะครับเนาะ
แม่นครับเอามันลงน้ำเลย
ก็ดี
เอามันลงมาใส่
มันใส่ก็ได้นะครับแล้วแต่
เสร็จแล้วครับ
เรียบร้อยพร้อมให้
นี่นะครับผสมหญ้า
น้องๆแพะ เอาไปกับตักใส่คู่เฮาเดี๋ยวพี่น้องจะได้รับชมด้านในน้ำกันเนาะครับเนาะ นะตามด้านในครับเหลือก็จังเอาไปใส่ไหมนะครับพวกนะเอาไว้รอบหน้าก็ได้ครับตามครับ
ตามมาครับมา ตามมาคอกบ้าน
สาธิตไปเขาเจ้าเบิ่ง
ต่อไปตามด้านในครับผม ตามด้านในอันนี้เป็นหญ้าครับบาน
อันนี้ครับบ้านนี่นะ
โอ้บ่เหลือครับบ่ต้องสืบครับพี่น้อง <laughs> มีแต่ที่แย่งคู่ครับผม โอ้สูตรนี้เลี้ยงมานี่ก็
ตรงไหนครับ
เจ๋วเนาะครับเนาะ เป็นการลดต้นทุนอย่างดีพี่น้องผู้ใด ปลูกไว้เนาะหญ้ามีพื้นที่ปลูกหญ้าปลูกข้าวโพดไว้เนาะครับเนาะ
งานครับ
แล้วก็มาเสริมเอาครับ
สิกินหันตามระเบียบแล้วเขาต้องไล่ขึ้นคอกก่อนเด้ครับ แม่นตามระเบียบแล้ว ไล่ขึ้นคอกก่อนเอาอาหารไว้ให้มันในล่างแล้วจังปล่อยลงมานะ
ครับ อันนี้เป็นการที่ให้พี่น้องเบิ้งนะครับเนาะด้านล่างครับผม
ครับแม่น เบิ่งครับ
ผู้ใดเห็นว่ามีประโยชน์ก็เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจผู้เพิ่นเฮ็ดนะครับ
ครับผม
ผู้เพิ่นสาธิตให้เฮาเบิ่งเนาะเป็น ให้เครดิตน้องเพิ่นแล้วกันครับผม รบกวนเวลาเพิ่นแต่เช้ามานี่เนาะครับเนาะอันนี้เป็นสูตรยาเนาะครับเนาะ พี่น้องก็ได้เห็นแล้วครับผม โอ้กินดีครับครับผม ถ้าสิผสมแบบทั้งมันทั้งหญ้าใส่กันเลยได้นะครับได้คือกัน
ได้ครับดีครับมันก็เพิ่มปริมาณแล้วก็ลดเวลาเขาลงอีก
ดี แล้วก็เฮากับ ประหยัดพวกสีเฮาได้ซื้อคือพวกอาหารลงได้หลาย
แม่นครับได้หลายเลยแหละ
เนาะเพราะว่าสอบหนึ่งก็มีราคาพอสมควรนะครับผมครับผม
ครับ แม่นครับ
สำหรับคลิปนี้เนาะเพื่อพี่น้องอยากสอบถามรายละเอียดผู้ใดสงสัยขั้นตอนยังให้น้องยุทธนะครับซอยติดเบอร์โทรไว้ถ่ายคลิปนะครับผมเพื่อพี่น้องอยากสอบถามรายละเอียดในการเฮ็ดเนาะครับเนาะ
ครับผมครับครับครับ อยากติดต่อมาหาผม โดยตรงนะครับเด้อ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์083ครับ
ครับ
076 9918ครับผมน้องยุทธ
083 076
9918ครับ
9918น้องยุทธนะครับซื้อฟาร์มเฮาว่าจังได๋ครับผม
น้องยุทธครับผม ซื้อฟาร์มกะ รุ่งเจริญฟาร์มแพะโคครับผม
ครับ
ครับผม
คลิปนี้หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรเนาะ
ครับผมครับ
ที่เลี้ยงสัตว์อยู่ทุกชนิดเบิ่งเป็นถือว่าแลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะสูตรนี้เป็นสูตรยาหมักแบบเร่งด่วนนะครับประมาณ7มื้อ
ครับผม
ก็สามารถเปิดให้เพิ่นกินได้แล้ว
เปิดให้กินได้ครับผม
ครับ
บ่ต้องไป นานไปรอนานครับผม
ครับผม คลิปนี้พวกผมสองคนลาไปก่อนนะครับเนาะจนกว่าสิพ้อกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับผม
ครับผมครับผม